ครับวันนี้ผมพามาเที่ยวที่ลาบัก ที่ไบเน
Lalbagh, Lalbagh Kella.
ลาบักเคลล่าครับเป็นที่ประทับของกษัตริย์ของบังคลาเทศ ในอดีตนะครับแต่ปัจจุบันเนี้ย จะไม่มีกษัตริย์ปกครองแล้วเป็นระบบประชาธิปไตยไปแล้วครับ ชมบรรยากาศรอบๆครับ สวยงามด้านหลังจะเป็นกำแพงครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูใกล้ๆกันครับ
This 5 floor, 4 floor underground.
อ๋อ
Only one floor this.
เขาบอกว่า ในกำแพงเนี่ยมีทั้งหมด5ฟลอร์มี5ชั้นอยู่ใต้ดินเนี่ยประมาณ3ชั้น อยู่ข้างบนเนี่ย 2ชั้นครับ
Very old building.
สามารถขึ้นไปข้างบนมองวิวได้ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปข้างบนกันดูครับ Can go?
No, no, no. This can go this outside.
อ๋อโอเคโอเค
This way. Okay, let's come.
ไปเรื่อยๆ อันนี้นะครับเป็นธนบัตรของบังคลาเทศก่อนหน้านี้ตอนนี้ไอ้รูปภาพที่เราเห็นตัวอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือรูปภาพที่เรากำลังจะเห็นอยู่ด้านตรงนู้นนะครับ เห็นไหมเห็นตึกตรงนู้นไหมครับ นะครับเขาเอามาจากรูปตรงนี้ครับ
আমাদের head office Mohakhali JHS Shanta tower second floor. আমাদের এই এরিয়ায় দুটা গার্মেন্টস আছে। ওই যে নবাবগঞ্জ এখানে একটা গার্মেন্টস আছে, ওটা
This is pool, right? Right.
This is the pond, sir. This is the swimming pool.
อ๋อ
জিজ্ঞেস করলে বলবেন আমি ভিডিও করার সমস্যা নেই।
อันนี้เป็นมุมด้านข้างของตึกนะครับ
না, আমার কোনো একশো কাস্টমার আছে এখন।